มาสามค่าเลือดนะคะสามค่าเลือดค่าไตที่ต้องรู้นะก็คือนี่ อี จี เอฟ อาร์ ใช่ไหมคะ จี เอฟ อาร์ สีเหลืองค่ะสีเหลืองสีเหลืองเนาะลินลินแจ้งไปแล้วตอนแรกเนาะก็คือว่า เรารู้ระยะไม่พอเราต้องรู้ จี เอฟ อาร์ นะคะก็คือบอกเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตนะคะปกติจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับบางที่นะคะจะเริ่มเอ่อเขาเรียกว่าเตรียมเตรียมตัวในเรื่องของการวางเส้นฟอกไต ค่า จี เอฟ อาร์ นะคะถ้าเราดูแล้วเราไปตรวจเดือนหนึ่งเดือนสองอ่ะอีกสามเดือนไปตรวจอีกสองเดือนไปตรวจสิ่งที่เราอยากได้เห็นจากค่านี้เลยก็คือค่ามันมากขึ้นค่ะ ยิ่งมากยิ่งดีนะคะตัวนี้นะคะในสามเหลี่ยมสีเหลืองนะคะ จี เอฟ อาร์ จี เอฟ อาร์ มาจากการคำนวณนะคะโดยที่รินบอกว่าตัวที่มีผลก็คืออายุ น้ำหนักผู้หญิงผู้ชายแล้วก็ค่าคงที่ต่างๆที่อยู่ในสูตรรวมถึงตัวนี้นะคะที่จะเป็นการแปรผันนั่นก็คือ ซี อาร์ ค่ะหรือเราเรียกว่า ครีเอตินีนนะคะใน ในใบตรวจเลือดนะคะจะมีเขียนว่า C ตัวใหญ่แล้วก็ R ตัวเล็กเราสามารถดูผลตรวจเลือดได้ด้วยตัวเองนะคะเราสามารถดูผลตรวจเลือดได้ด้วยตัวเองนะคะสีเขียวอ่อนตรงนี้นะ บอกสมรรถนะการทำงานของไตโดยที่ปกติแล้วผู้หญิงนะคะจะน้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิกรัม per เดซิลิตร ส่วนผู้ชายนะคะจะอยู่น้อยกว่า หนึ่งจุดสอง นะคะมิลลิกรัม per เดซิลิตรอ่ะเราจำแค่เลข หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง เห็นไหมคะว่าผู้หญิงกับผู้ชายก็มีการกำหนดค่าครีเอตินีนไม่เหมือนกันนะคะไม่เหมือนกันแต่เราจำง่ายๆจำเยอะดีไหมคะ <laughs> จำ หนึ่งจุดสอง นะจำ หนึ่งจุดสอง ก็ได้นะคะอ่า หนึ่งจุดสอง อ่า ค่า เอทีนีค่า ซี อาร์ สีเขียวมีผลต่ออะไรเอ่ยมีผลต่อค่า จี เอฟ อาร์ นะคะดังนั้นในสูตรการคำนวณเนี่ยค่าตัวนี้ค่ะเวลาที่เราอ่านจากใบผลเลือดนะคะจะต้องยิ่งน้อยยิ่งดีค่ะยิ่งน้อยยิ่งดีอ๋อยิ่งน้อยทางนี้ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะยิ่งน้อยยิ่งดีสำหรับครีเอตินีนนะคะตัวนี้จะเป็นการบ่งประธานจะสะท้อนไปถึงเปอร์เซ็นต์ของไตเนาะและเปอร์เซ็นต์ของไตก็สะท้อนไปถึงระยะของโรคไตนะคะอ่ะพอมองภาพออกไหมคะอ่าเราอยากให้มองภาพเป็นภาพรวมแบบนี้นะคะเราจะได้รู้ว่าเอ้ยในใบตรวจเนี่ยที่คุณหมอดูมากมายเนี่ยจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยหลักๆที่เราควรจะรู้ด้วยตัวเองนะคะเรื่องเรื่องอื่นเนี่ยจริงๆค่าเลือดก็มีอีกหลายตัวแต่ว่าในเรื่องของไตเราเองนะคะเราสามารถดูได้นะจุดนี้ถ้าไตเราดีขึ้นเดี๋ยวค่าเม็ดเลือดเม็ดเลือดแดงหรือว่าค่าตัว ฮีโมโกลบินอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะดีขึ้นตามไปด้วยแต่อยากให้ทุกท่านนะคะ ดูใบตรวจเลือดของตัวเองหรือใบตรวจเลือดของญาติหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ให้พยายามถ่ายรูปมานะคะขอคุณหมอขอคุณพยาบาลนะคะถ่ายรูปนะหรือไม่ก็ถ่ายจากหน้าจอคอมมาได้เลยค่ะเอาให้ชัดๆนะคะอันไหนไม่ชัดไม่เป็นไรแต่ว่าสามค่านี้อยากให้ชัดนึกออกใช่ไหมคะเออเพราะว่าเราจะได้จดออกมาเพื่อดูแลตัวเองได้นะคะเราจะได้บอกว่าคุณหมอเดี๋ยวเราจะได้ไปช่วยดูแล ลดนู่นทานนี่อะไรอย่างเงี้ยได้ได้ช่วยคุณหมออีกทางนึงใช่ไหมคุณหมอเขาก็ยินดีนะคะยินดีอ่ะมาอีกตัวหนึ่งเลยค่ะอีกตัวหนึ่งคือสี สีฟ้านะสีฟ้านะคะสีฟ้าโอเค อ่านว่าเขาเรียกว่าค่า บี ยู เอ็น นะคะ บี ยู เอ็น ค่านี้นะคะจะเป็นการบอกปริมาณยูเรียในเลือดถ้ามากเกิน ต้องลดปริมาณโปรตีนอ่า เห็นไหมคะค่าเลือดแต่ละตัวเนี่ย คุณหมอรู้เลยว่าถ้าค่าตัวนี้สูงแสดงว่าคนไข้ต้องไปกินอันนี้อันนี้อันนี้มาแน่เลยเพราะว่า มันเป็นการบ่งบอกค่ะว่าเอออธิบายเชิงลึกนิดนึงนะคะว่า เหมือนกับปริมาณยูเรียมันก็คือจะเป็นถ้าภาษาเคมีก็คือ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเชนหรือเป็นส่วนหนึ่งที่ถูกการย่อยออกมาแล้วจากกลุ่มโปรตีนค่ะมันก็จะเกิดมาเป็นยูเรียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่ายูเรียกลิ่นยูเรียเป็นไงคะนึกถึงปุ๋ยนึกถึงปุ๋ย เวลาเราฉี่ออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะมีกลิ่นแบบเหม็น พุ่งปรี๊ดขึ้นมาเลยค่ะนะคะตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ตรวจค่าเลือดนะเราสังเกตจากกลิ่นฉี่เราก่อนได้ <laughs> ถ้าสมมุติว่าคนที่มีค่า บี ยู เอ็น สูงนะคะบางทีนะคะกลิ่นฉี่จะกลิ่นปัสสาวะนะคะจะแบบ มีแอมโมเนียออกมาแบบ <laughs> พุ่งเลยค่ะพุ่งเลยค่ะอันนี้แสดงว่าโดยรวมแล้วยังไม่มีแนวโน้มที่ดีนะคะเพราะว่าค่า บี ยู เอ็น เนี่ยจะต้องมาจากการมาจากการตรวจเลือดเท่านั้นเนาะแต่เอาเป็นว่าถ้าเราดูเองกันในธรรมชาติในชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถสังเกตได้จากกลิ่นปัสสาวะของเราถ้าสมมุติว่ากลิ่นปัสสาวะของเรายังแรงและมีกลิ่นแอมโมเนีย คือคือกลิ่นยูเรียกลิ่นแอมโมเนียมันจะคล้ายๆกันนะ เคยเคยเคยเป็นลมแล้วก็แล้วเขาให้ดมกลิ่นแอมโมเนียไหมคะที่มันดมแล้วแบบหืม ปี๊ดขึ้นไปเลยอะค่ะถ้ากลิ่นปัสสาวะของเรายังเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะแสดงว่าแสดงว่าเราเนี่ยกำลังทานกลุ่มโปรตีนมากไป กลุ่มโปรตีนในที่นี้ก็มีอะไรบ้าง <laughs> กลุ่มโปรตีนมีอะไรบ้างคะมาจากแหล่งใหญ่สุดเลยก็คือเนื้อสัตว์ ไข่ขาว ที่เรากินนะคะ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่อยู่ในระยะ สาม สาม ขึ้นไปถึงห้าเนี่ย เราไม่ได้ว่าให้ทานไข่ขาวเยอะนะคะ ถ้าเรายังทานเนื้อสัตว์ได้ เราก็ทานไข่ขาวแค่เสริมให้ครบถ้วนเท่ากับที่ร่างกายเราทานได้ ซึ่งถ้าน้ำหนักเราอยู่ที่ ห้าสิบ กิโล เราจะทานได้แค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนัก หรือ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนัก แล้วเป็นตีหน่วยกรัมนะคะ แค่นั้น แต่ประเด็นก็คือถ้าเรากินสูตรแปลกๆ หรือเรากินเรา ค่า บี ยู เอ็น เราสูงมากเนี่ย มีอย่างเดียวเลยคือคุณต้องลดโปรตีน ลดการทานโปรตีนลง โดยที่สิ่งแรกที่คุณจะต้องไปลดนั่นก็คือเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสัตว์ใหญ่ค่ะ เนื้อสัตว์ใหญ่ วัว หมู ไก่ พวกนี้คือเนื้อสัตว์ใหญ่ ถ้ากรณีที่ บี ยู เอ็น สูงเกินนะคะ สูงเกิน ยี่สิบ เนาะ สูงเกิน ยี่สิบ ลดกลุ่มนี้ก่อนค่ะ กิน กินอะไรล่ะคะ แล้วกินอะไร ก็คือกินปลานะคะ แล้วก็ เอ่อ กินไข่ขาวในปริมาณจำกัด ไม่ใช่ว่ากิน ต่อไข่ขาวทีละหกลูก แล้วกินเข้าไป แบบนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเยอะเกินไป เพราะว่าในไข่ขาวหนึ่งหน่วยก็จะมีโปรตีนอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเราก็ต้องคำนวณให้เหมาะกับน้ำหนักที่ตัวทุกท่านเป็นอยู่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นค่านี้ค่ะ ยิ่งน้อยยิ่งดีนะคะ ยิ่งน้อยยิ่งดี อ่ะค่าไตนะคะ ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลนะ ตรวจแล้วบางทีเขาตรวจห่างไป สาม เดือน แต่เราอยู่ในการควบคุม เราอยากที่จะดีขึ้นก่อน เราไปหาคลินิกเจาะแยกได้นะคะ แล้วก็ให้เขา หาเจาะหาสองค่านี้ก็ได้นะคะ ซี อาร์ เรามาคำนวณเองได้หรือบางคลินิกเขาก็คำนวณให้นะ เพราะฉะนั้น สาม ค่าที่เราต้องรู้นะคะ ก็คือ จี เอฟ อาร์ ซี อาร์ แล้วก็ บี ยู เอ็น นะ ค่านี้เป็นตัวบ่งบอกว่าประสิทธิภาพของไตเราและอาหารบางส่วนที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันถูกต้องหรือเยอะหรือน้อยเกินไปนะ เราก็มาปรับในเรื่องของการทานนะคะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆแบบฟรีๆได้เลยค่ะ